รถมาดูไหลแล้ว ฮอนไดครับฮอนไดครับอันนั้นกระบ้านะ
รถวีโก้มันเคลื่อนมาทางนี้แต่มันบังรถแข่งนี่ที
ไปบ่ได้เสียงไปบ่ได้มันไปบ่ได้คนหลายพวก
น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย โทษโทษโทษ อันนี้มันงัดอันนะประตูแล้วก็ยู่รถขึ้นมาให้ น้ำบักแห้งมาบักแห้งเด้อเดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านโพนไซเด้อ ทางลงอันแฟนไหมอันไปทางขวาน้ำท่าอยู่บ้านโพนใจ น้ำท่วมแห้งนักหน่วง ความมาไวเลยสามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่ง อันนี้เลย ทีนี้พี่น้อง ก็ไอ้น้องตำรวจกำลังมาช่วยยังมีคนประชาชนจำนวนหนึ่งติดอยู่อัน
พูดเอาพูดพูดพูดสองเดือนแล้ว
อยู่อันนะบ้านพักผู้อยู่พุ่น
เอาสะเทือนฉีดพูดนะนะ
ประตูหัวนะน้องถือว่าอัดมานี่
เออประตูหัวละอัดยับเขาเอง
ประตูหัวน้องแล้ววี
ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยน้ำท่วมพิลึก
พอสิบปลายปีไง ปีสองพันหนึ่งจดในเรื่องเก่าๆด้วย
ตอนนั้นก็บ่ปานนี้บ่แห้งปานนี้ อันนั้นอันนี้มันนั่นบ่นั่น หัวกำแพงอันเฮือนไหนสมจันทร์หั่น ลงปลาอันท่วมหมดเลย เฮือนบ่แม่นท่วมได้นี่นี่นี่ตัวนี้นี่แม่นมัน เฮือนเลย เสียหายนักหน่วงเลย
โอ้ย ข้าวหนึ่งจัดไปเม็ดเครื่องเก็นให้หน่อยเลย ให้
ถ้าผู้ก่อให้แห้งลงไปไปเยอะเฮือนพี่น้องท่วมหมดแล้ว
คนรุ่มสิบปลายคนขนาดไม่เอามาไหนนะ
พี่น้องประชาชนยังมีจำนวนหนึ่งติดอยู่แคมหิมน้ำท่าหันเด้อเดี๋ยวนี้นะ ก็สร้างจะไปช่วย
เพื่อนมันลงตั้งนานเอา
พอมีแต่ผู้ใดไปก็ละมัดไปโตโต
บอกคนมาเฮาอัดกองเยี่ยมนี่ค่ะว่ามันนั่น ใครไปนั่นน่ะโน่นนำเข้า
อัดไปเนี่ยเนาะ
ทีนี้มันอยุสางของอันสาวนกอยู่เทิงหันเป็น รถสองคันกำลังจะไหลแล้ว รถฮอนไดคันหนึ่งรถวีโก้คันหนึ่ง กำแพงทะลุหมด แน่น ทอทอน้ำของอันสาวนกหันมันไหลมาบักหลายๆอันแล้ว เป็นโต๊ะเป็นตังเป็นสางเครื่องมันไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ทางทองอมมันมันยังไม่ได้ไปเบิ้งฮอดอันนี้มันอยู่ทางบ้านพ้นไซ ผู้สร้างที่ซวยหยังพากันเบิ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งหันมันเอาเหือเข้าไปซวยได้แล้วหัน อันนั้นมันเจ้าหน้าที่อยู่ในในพุ่น กำลังไปซวย อันมีคนหนึ่ง มีคนหนึ่งกำลังคานออกมาหัน เออ
เราไปสร้างมาแล้วก็หัน
ก็สั่งมาแล้วอันนั้นน่ะ
เราจะมาพี่ก้าเราไปสร้างมาก็
ว่ามาได้แล้วแหละ
อันนั้นเขาไปช่วยเขาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ว่าหัน อยู่ทางเงินผักผู้อยู่หันมัน บ่ทันออกมาจากคน นั่นน้อยก็ไปเห็นเอาหำก็ไปเห็นแต่รถอยู่นี่
นะบ่แห้งๆนะ
รถรถใหญ่เห็นมันพากันนานางัด กระเจงัดอันนั้นหันอยู่ขึ้นมาเทิงนี่ได้ เสียหายนักเลย มันไฟโห่นั่นน่ะ ไฟโอ้
ไอ้ตุ้ยเสร็จเลย คือพี่ อ้าว
ไปหามาเอาหามา
เออมาทำ
เอาตุ๋ยอะ เออเขาเสือสู้สิไปให้ที่
ใส่ชูชีพก็บ่ได้แล้ว
มาไม่ได้แล้ว
ต้องมาเยอะสร้างมาดอก
มันต้องแห้งมาได้
ไปสู่อยู่หลังอยู่อย่างไปก่อน
บางวันต้องไหม
บอกขึ้นเทิงก่อนขึ้นเทิงก่อน
ไปมาเลย
ขึ้นเทิงก่อน
เออ
เสือชูชีพเอาบ่ได้แล้ว
นี่เข้าไปในเฮือนลุงลุงอันนี้มันบอกให้ประตูไว้นี่
นี่เข่าก็เข่าก็ได้แล้ว เออ
ป้าบ้าของเยี่ยมเลย
เดี๋ยวบ่ยันลูกคุณเนาะ มันลูกเดือนเลย
อย่างลูกเนี่ยเงินมันถึงแล้วน้ำมือมือยังกัดเลยเนี่ย
ปีนี้มันถือว่าท่วมหนักหน่วงเด้อพี่น้องเอ้ย ตะกี้ยังไม่ทันมาหอดเทือแถวนี้น่ะนี่เดี๋ยวนี้มาหอดหมดแล้ว นี่ประชาชนก็มีแต่ พากันไห้อยู่น่ะเป็นทอเป็นอย่างไรหมดของสาวนก เดี๋ยวนี้มันเจะของอันผู้อยู่มันกำลังนี่มาแต่มาบ่ได้ มันข้างอยู่บนเงินป่าอ้องค่ะ อยู่อันนี้มันน้องปลายสมจันทร์ น้องปลายสมจันทร์มันไปหมดนี่ บ่เหลืออย่างเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ โอ้เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า
เดี๋ยวดีมามามาแห้งใหญ่มาใหญ่มาไหน
เออ มันแห้งมาบักไวๆเด้อพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งตะกี้เข้าไปอยู่เฮือนนั่นนั่นนั่นน้องหันเกือบออกมาบ่ได้เลย เอาชีวิตรอด
ยังมีหลายคนอยู่เด้
ลายลาย อยู่เฮือนผู้อยู่หันยังลาย คิดว่ามันบ่ไหวปานนี้เขาก็คิดว่าคนเครื่องขึ้นแล้วจึงจะออกมาสุดท้ายมาแล้วก็มันไวโพด ตะกี้มันรถจักรอยู่นี่มันสีคันกำลังเอาออกแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ มีอันเฮือนตูบของสาวนกหันไล่ไปแล้ว เออ พากันเบิ้งอยู่เถอะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง อันนี้มันบ้านพ้นไส้อยู่ทางลงไปแฟนไม้เด้อนุ้ย แม่นแหละอยู่บ้านพ้นไส้ เจ้าหน้าที่ก็มาแต่ว่า มาช่วยขนเครื่องช่วยอันประชาชนจำนวนหนึ่ง ยังบ่มีเฮือบ่มีเฮือก็เข้าไปบ่ได้เพราะว่าน้ำแห้งแห้งที่สุดเลยน้ำ ถือว่ามันเครื่องอยู่ในเฮือนบ่สามารถพอได้เอาอย่างออกมาได้ เครื่องอยู่เครื่องนอน ตะกี้มันตู้แช่ถังแก๊ส รถซาเล้งไหลหมดตุมาหมูมาเป็ดไก่บ่เหลือแล้ว มันอยู่มันนอนเครื่องนุ่งตู้เสื้อผ้า หมดเลย แต่อีตนแท้เด้เนาะ เดี๋ยวนี้มัน เออเล็กเล็กคอยปลดล็อกรถ นี่รถเก๋งอันของเอาหามเขานี่มัน ว่ากันอยู่ขึ้นมาฮอดนี่ได้แล้วรถเก๋งคันนี้น่ะ ปลดเออปลดเบิ้ง เจ้าของปลดปลดได้ดูบ่ เจ้าของมันติดอยู่บนเฮือนป่าอ้องพุ่น ในเฮือนนั่นโตเห็นตั้งหน้าเฮือนสีขาวแม่นเฮือนป่าแป้งขายข้าวซอยอยู่ตลาดหั่น อันเฮือนจันเจ้าอันมัน ยี่ห้อเปรแล้ว อยู่บ้านใดน้ำท่วมได้เนาะอยู่น้ำท่าน่ะอยู่ในนี่อยู่บ้านพ้นไซเด้อ ถือว่าอยู่แถวนัดพบแฟนไหมมันบ่ได้อย่างจักอย่างเลย เอาชีวิตรอด
มันก็ได้วบก็สองไปบุกเดียวดีเนี่ย
นี่อันนี้มันอยู่ลุมนี่ มาหอดซ้ำนี่แล้วตะกี้ยังบ่ทันมาหอดเทื่อ คนก็มีแต่มาเบิ่งเถอะไปสร้างเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย สามารถเข้าไปได้แล้ว